กดป้าบไปเอามา กดอีกรอบ ปั๊บ โอ้ยกดอีกรอบโอ้โหได้จรวดมาเลยทุกคนโบนัสแตกครับผม กดเกไปเลยครับเพื่อโบนัสไปนะครับเดิมพัน20นะฮะจะได้ 1,800 หรือ 600นะ ปั๊บไป800 บาททุกคนโอ้โห สุดยอดนะครับสูตรนี้บอกเลยใช้ได้จริงนะฮะอยากรับสูตรฟรีนะครับแอดไลน์มาเลยนะฮะผมที่ด้านข้างนะฮะ โอ้โห300นะฮะ วันนี้กดเพียวๆไปครับเดิมพันไป20 บาทนะฮะ กำไรล้วนๆเลยครับทุกคนโบนัสแตกนะครับ800วันนี้สุดไปจริงๆ สุดจริงๆนะครับผมเว็บนี้ สุดยอดสุดยอดโอ้โหโอเคทุกคนนะครับใครสนใจนะอยากได้สูตรนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะฮะ รับสูตรฟรีแอดไลน์มาที่ @kf789VIP เกมจรวดพาโชคอยากโบนัสแตกแอดมาเลยนะครับ